Yeah Hi Hey! ว่าซีหาเดือนมานี่ก็เห็นจะทองใหญ่ข huh. uh ึ้นใหญ่ขึ้นเมื่อวานจะไปเสริมหน้าทองมากบอกเลยบ้าฮ่าได้หนึ่งไม่รู้ได้ยังเอาแม่นบอกเลยโอ้โหยู้หญิงหรือผู้ชายเนาะไปมึงงอนกับขัดงอดเมื่อหน้าก่อนถึงเมื่อหน้าบอกอีกพอมึงมาคุ็นตาด้วยเพื่อนจิโอ้ยเม่กทำหน้าเลยเนาะแต่ก็บอกคว่ควร ก็เท่าเ็เจ้าของไัยมึง <rí> ม e> oh. <c oughs> ึงมากูกินเขาตีนี่เฮยเปี่จะเป็นสายขี่คุยโอ้ยยึดคำนะมึงจะออกมั้หนาก่อนมึงจักบาด วะไงจะไปไสขึ้นได้ผ่านนิบแอวง่ะเถอบ้านพ่อพึ่งตีผ่านนิบผูโอ้ยเจมินไหนพ่อนขาดเถอะเนาะไปเบิ้งไฮเบิ้งหน้านี่เด้อไปเบิ้งหัวเบิ้งกุ้นี่เด้อยินหนีเด้อตอนนี้นีอ่ะเด้อโอ้เออเออเอาขึ้นมาพอเถอาไปเออขอไปประเทศเลยถ้าหมดไปคนเนาะไปก่อนเลยเฮ้ โอ้ยมาแต่สาวเอาคนแต่สาวก็บพท่านเอาเขาเอาหนามมาส่งไปพผยวเขาได้นี่นางเอ้ยพี่เอ้ยประจุเขัเพียาไรมึงอังได้อสวยอะไรรึหาโอ้เออกดจีไปส่งดอกเก็บเครื่องก่อน เนี่ยละซสาเามาส่งเขาเลยนี่โอ้ยยิ้วเขาพอดีด้วยดัดสาเลยมา,มา,มาอ้างรถเสียบกดบ่แนวนี่โอ้ยตายคนกบพอดีเนาะมอืมอม

ใครพี่ไอ้ฝากเหี้ยวอาเลยนะพี่ไอ้ก็สร้างว่ะฝากเนื้อฝากเหี้ยวอาไม่ใช่ฝากเป็นสมอโอ้ยกับฝากเมื่อไหร่พักต็มมีเราอยู่เ,าาเออพื่อนเขาฝากเนี้ยวไหมนะเออเด็กพี่ไอ้พักเป็นฝากหมูจักได้พี่ไอ้เอ้ย ơi. สุดเจ้าซะเอาฝากกับฝากใช่สันพี่ไอ้ทราบเป็นฝาก วายอันนี่มันก็ฝาถ้าเป็นอีซางเอียนี่มันกอโพดโพดก็ดเ้

เสีบน้หรือเป็นเนี่ยวพีอายอ่บ้นคือเสบโอ้ยโอ้โอ้เขาเขขาโอ้ไอเนาะอยู่ข้าอยู่กัมบอเนาะนเนาะนเนาะพีจันยังก็เท่าเขนผีเขา ไปซอยให้เนี่อ,นาอ,นอาจารย์ไปซอยไรพีให้ออกให้เนี่ได้ได้ได้สบายได้อีดีว่อาจารย์ไปไปไปได้โอ้อาจารย์ไปเนี่ยไปไปไปโอ้ยเขาโอ้ยเขาพอาจะเป็นอีสังหมู่บ้านที่แต่งยู่ดีๆอยู่เหมือนขึ้นมาพีเขาโอ้ยเขาเออ โอ้ anne, ยไอ้ลำเยด้คุณีพอเนาะผีเขาแล้นี่เออเอ้าเอ้อเดกาเยนี่เด็กอหนี่กระเทาเขผีเขาเออเอ้าอ้วอยไนีย <Twelve, S 3> ังไงไรกระเาไรนี่ไปออกไผีออกกลับเทาอนี่เ้เออเออ นอนลงกัช่ยกันเออโอ้ยโอ้ยหารหนาพโอ้โอ้ยนี่มอมาเดวนี่มอมาหานี่นอนอนดีดีนอนดีดีออดุกระตีมาเอยเอเขานอนคอมบอกระถาพเถานันคอมซชไหอออออี่เขาคนแรกจะใส่น้อเอาออกให้ ออกไปวอกออกไปวอกออกไปวอก เฮ้ยครับเฮ่รบ่อ้อพีชครับอ้บอลเจ้าเด้คือหมอนาะเชื่อจะเป็นยางก่าเท้าก้าจะเป็นี่ยางเฮ้ยครับอ้อหพีชไปเลยเขาเอาแล้วเป็นยังเราเจ็บแก้ว

จุดจุดอ่าสบายดีสบายดีอ่าฝากติดตามสองลำโพงแค่ห้าเข้าในเด้ออ่าอ่าอาเลยอาเลยอ่ากุหลาบกุหลาบกุต้าไข่เลยกำลงใจกันแล้วก้าท่านพี่น้องมาเป็นกำลังใจกำลังใจบอกว่าใจกคตแท้หน่เขาอาถิบุญี้ได้เด้อพี่น้องเด้อมีกำลังใจสิมีกำลังใจกักิบเด้อครับชมตอนต่อไป